สนับสนุนโดย กาแฟสมุนไพรคอดี้บูสเตอร์ กาแฟถั่งเช่าทิเบต ผสมเห็ดหลินจือแดง หอมเข้มสุขภาพดีไม่มีน้ำตาล สนใจโทร 095-506-0281 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
เมามันคันปาก จอย ศจีค่ะ
15 นาฬิกาตรง PSI 61 คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
พี่ปุ้ยผู้จัดการ MUT ค่ะ จับโป๊ะพี่เลี้ยงนางงามแฝงตัวถึงขั้นคุกเข่าขอโทษ
บุ๋ม ปนัดดานะฮะเขาบอกว่านี่เลยนะจับโป๊ะพี่เลี้ยงนางงามแฝงตัวนะถึงขั้นคุกเข่าขอโทษเนี่ยครับบุ๋มบอกว่ายังไงก็ต้องกดก็ต้องเป็นกฎนะฮะออกก็ต้องออกค่ะ
ส่วนคนนี้ค่ะ พี่ตั๊กบงกชนะคะ ปวดใจค่ะ ครูจุ๋มทำร้ายเด็กซัดโรงเรียนปีศาจค่ะ
คุณผู้ชมนะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ติดตามแต่ว่าจริงแน่ๆอร่อยแน่นอนนั่นก็คือนี่เลยนะกาแฟคอดี้บูสเตอร์เมกาเนเจอร์นั่นเองคุณผู้ชมนะฮะกาแฟเพื่อสุขภาพนะไม่มีน้ำตาลเต็มไปด้วยสมุนไพรนะฮะมีถั่งเช่าจากทิเบตและก็เห็ดหลินจือแดงเป็นยาอายุวัฒนะและก็มีเบต้ากลูแคนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะฮะคนเป็นเบาหวานความดันก็สามารถทานได้คนที่กำลังลดน้ำหนักก็สามารถทานได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าสกัดจากถั่วขาวและก็มะขามป้อมครับวันนี้มาแล้วอร่อยมากหอมมากอยากให้ทุกคนได้ลองทานนะสำหรับเมกาเนเจอร์นะฮะมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
สำหรับวันนี้ซื้อ 2 แถม 1 ในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น และวันนี้เราแถมเพิ่มทันทีอีก 1 กล่องฟรีๆสำหรับแฟนๆ รายการเม้าท์มันส์คันปากค่ะ สรุปคุณจะได้กาแฟไปเลย 4 กล่องในราคาเพียงแค่ 990 บาท จะส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจโทรค่ะ 095-506-0281 ย้ำอีกรอบนะคะ 095-506-0281ค่ะ
ไม่ลองไม่รู้นะของดีนะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็อร่อยมากด้วยเช่นเดียวกันนะฮะให้นึกถึงนี่เลยนะกาแฟคอดี้บูสเตอร์เมกาเนเจอร์นั่นเองนะฮะเฌอเอมน้ำตาร่วงนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าตอนที่เรากำลังอัดรายการกันอยู่เนี่ยที่ True เนี่ยเขามีการแถลงข่าวของ TPN อยู่นะฮะและข่าวว่าแชทลับเนี่ยหลุดเต็มสนั่นเลยเป็นร้อยหน้าเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้โห
มีทั้งภาพแสงสีเสียงครบวงจรเลยทีเดียวนะฮะเฌอเอมน้ำตาร่วงนะฮะเขาบอกลั่นไม่ถอนตัวขอให้กองประกวดเป็นผู้ตัดสิน
สำหรับข่าวคราวนี้
หรือตัดสิทธิ์
โอ้ย <laughs> อันนี้ก็ต้องรอให้กองออกมาพูดอีกทีก็คือวันนี้เลยนะคะ
ฮะ
แต่ว่าที่แน่ๆเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของเฌอเอมนะคะ ออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังจากที่เกิดดราม่าที่มีพี่เลี้ยงนางงามแฝงตัวเข้ามาอยู่ในกองประกวดนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเฌอเอมเขาก็มาพร้อมกับผู้จัดการพี่เคนแล้วก็ทนายนิด้าด้วยคือนักข่าวเนี่ยตอนแรกก็คือยิงคำถามก่อนนะคะว่าในประเด็นที่คนสงสัยว่าเฌอเอมเนี่ยไปรู้ข้อมูลกลยุทธ์ต่างๆในกองมา ตรงนี้จริงไหมเฌอเอมเขาก็บอกว่าเอมเนี่ยยืนยันด้วยชีวิตเลยว่าไม่เคยเห็น keyword อะไรมาก่อน ส่วนเรื่องของผู้จัดการที่ตกเป็นประเด็นด้วยนะคะ ก็คือพี่เคนนั่นเอง ส่วนของพี่เคนเนี่ยคือพี่เคนเขาเป็นโบรกเกอร์จัดหางานให้กับทางเฌอเอมนะคะ ก็หางานให้บ้าง แต่ว่าระหว่างการประกวดพี่เคนไม่ได้มีการแนะนำอะไรด้วย ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยคุณเคนเองนะคะเขาก็ยังบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาทำงานให้กับกองจริง แต่ว่าไม่ใช่พนักงาน เป็นแค่ฟรีแลนซ์หรือว่ามีหน้าที่แค่เป็น AE มีหน้าที่ไปขายงานให้กับสปอนเซอร์เฉยๆ ไม่ได้มีการเซ็นสัญญาใดๆกับกอง แล้วก็ไม่ได้เข้าประชุมกับกองทุกครั้งตามที่เป็นข่าว จะมีประชุมก็แค่ 3 ครั้งที่เกี่ยวกับงาน AE เลยไม่รู้เรื่องกลยุทธ์ใด ๆ ในการประกวดนะคะ นอกจากนี้เนี่ยหลังจากที่เกิดดราม่าต่างๆ แล้วเฌอเอมก็บอกว่าเฌอเอมไม่ได้รับการติดต่อจากกองในเรื่องของการทำกิจกรรมเลย ก็เลยไม่ทราบว่าเพื่อนไปไหนทำอะไรบ้าง ซึ่งทางกองเนี่ยเขาไม่ได้อนุญาตให้เอมเข้าไปในกอง สิ่งที่เขาติดต่อมีแค่เรื่องใบสละสิทธิ์เท่านั้น
อืม
เอมพร้อมจะกลับเข้าไปทำกิจกรรมในกองเสมอ เรื่องการอยู่ในกองเรื่องการตัดสิทธิ์ขอให้เป็นวิจารณญาณของกอง เอมจะน้อมรับทุกอย่างที่ผู้ใหญ่เป็นผู้ตัดสิน แต่เอมจะไม่ขอสละสิทธิ์ด้วยตัวเอง เพราะมันคือสิ่งสุดท้ายที่ชอบธรรมกับเอมที่สุดในตอนนี้นะคะ ส่วนที่พี่อ้ำบอกว่าที่ได้ยินว่าเฌอเอมพูดว่าหนูนึกว่าพี่อ้ำรู้อยู่แล้ว แล้วก็หัวเราะเนี่ยเฌอเอมเขาก็บอกว่าขอยืนยันว่าไม่เคยพูดหรือว่าทำแบบนั้น เพราะว่าเฌอเอมเนี่ยไม่ได้ไปเจอพี่อ้ำหลังจากนั้นเลย แล้วจะไปพูดตอนไหน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางเฌอเอมเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวานนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยที่ออกมาพูดเธอก็บอกว่าที่ออกมาพูดไม่ได้กดดัน ให้ทางกองรับกลับไปเข้ากอง แต่อยากจะชี้แจงเพื่อปกป้องตัวเอง อยากให้สังคมได้ฟังความทั้งสองข้าง มากกว่าการได้กลับไปแข่งคือการเคลียร์ตัวเองให้โปร่งใสค่ะ
นะฮะน้องเฌอเอมบอกว่ากลับไปครั้งนี้ถ้าเกิดได้กลับไปเธอกล่าวเมื่อวานนะว่าถ้าเกิดได้กลับไปก็ไม่ได้หวังมงกุฎอะไรแต่ว่าอยากจะได้ไปเดิน Final Walk นะฮะในรอบสุดท้ายนะฮะแต่วันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมนะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเวลานี้เลยนะคุณผู้ชมนะนี่เราอัดอยู่นะฮะ
ใช่ บ่ายโมงเนาะ
บ่ายโมงเนี่ยเขากำลังตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่ทรูตรงสุขุมวิทเลยสุขุมวิท101ไปนิดนึงนะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
เขาก็จะมีการแถลงข่าวซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแชทลับเนี่ยหลุดออกมาเยอะมากเลย
เขามีหลักฐานเหรอคะ
เป็นร้อยหน้าเป็นในเรื่องของการพูดคุยนะฮะ
เขาเอามาเลยเหรอ อ๋อ
ของบุคคลอีกบุคคลกลุ่มหนึ่งนะฮะ
ในทำนองไหนคะแม่
ในทำนองว่ารู้ก็เนี่ยแหละแล้วตามที่มันที่พี่ปุ้ยบอกตั้งแต่แรกแล้ว
ว่ามีอะไรหลุดเล็ดลอดออกไปอะไรเงี้ยอ๋อ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเขามีภาพถ่ายด้วยว่าสองคนนี้จะบอกไม่รู้จักกันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันมีภาพหลุดออกมาแล้วเริ่มออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดจากเพจนางงามเพจหนึ่งนะฮะว่าปล่อยออกมาว่าอะรู้จักกันมาก่อนตั้งนานแล้วนี่ถ้าเกิดถามพี่เต๋าในฐานะคนกลางในฐานะสื่อมวลชนเนี่ยคำว่าที่น้องเฌอเอมอ้างว่า
อืม
กัลยาณมิตรโบรกเกอร์ผู้จัดการ วงการบันเทิงเขาก็เรียกว่าผู้จัดการส่วนตัวค่ะเพราะคงไม่มีใครไปหางานให้หนูฟรีๆถูกต้องไหมฮะ
อืมก็มีส่วนแบ่งกัน
มันก็ต้องมีแบ่ง30 50 70ก็แล้วแต่จะแบ่งให้กันและกันอาจจะมีทั้งสัญญาและก็ไม่มีสัญญาส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ
อืม
60-70% มักจะไม่มีสัญญากัน
อืม
แต่ก็รู้กันว่าต้องแบ่งให้
ค่ะ
นะฮะว่าจะต้องแบ่งให้กี่เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นอันนี้ในมุมของพี่เต๋านะฮะนี่อยู่ในวงการบันเทิงมาก่อนหนูและอยู่มาเกือบ20
อ๋อ
ปี
อ่า
คำว่าโบรกเกอร์หรือว่าคำว่ากัลยาณมิตรพี่บอกเลยว่ามันแทบจะไม่มีในวงการบันเทิงส่วนใหญ่มักจะมีแต่ผู้จัดการส่วนตัว
อืมคือแม่บอกว่าคือแม่จะหมายความว่าถ้าเกิดไปประกวดอะไรแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะเคลียร์ตัวเองให้โปร่งใสที่สุด
คือมีพี่เลี้ยงได้ไม่ผิดถ้าเฌอเอมมีพี่เลี้ยงก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดแต่ว่าพี่เลี้ยงต้องเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในกอง
อ่า ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็น้องผู้ชายคนนั้นก็ต้องไม่ต้องห้ามไปทำงานในกองเด็ดขาด คือส่งเหมือนขั้นตอนของเด็กคนอื่นที่เขาส่งกันไปก็คือมีพี่เลี้ยงข้างนอกมาส่งเข้าไปในกองแล้วเดี๋ยวกองเขาดูแลเอง
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะแล้วก็ที่อ้างบอกว่าเข้าประชุมไม่เกินไม่ถึง3
อืมค่ะแม่
ครั้งอะไรที่เขาอ้างเนี่ยนะฮะทีนี้มันก็เริ่มมีภาพหลุดออกมา
ค่ะ เหรอ
ว่า ไปร้านกาแฟก็ได้นั่งประชุมนู่นนี่นั่น
อืม
ก็แอบถ่ายเข้ามาโดยตลอดนะก็นี่แหละก็เดี๋ยวก็ต้องเป็นหลักฐานอีกต่อไปในเรื่องของการที่ว่าใครจะพูดจริงใครจะพูดโกหกนะฮะเพราะเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยหลายคนก็เห็นใจเฌอเอมหลายคนก็เห็นใจพี่ปุ้ยหลายคนก็เห็นใจพี่ณะหลายคนก็เห็นใจกองแต่ถ้าเกิดเอาหลักฐานมารวมกันแล้วเราในฐานะคนดูข่าวเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าใครพูดความจริงใครพูดโกหก
อืมค่ะ อ่าเดี๋ยวเราต้องรอฟังนะคะ
นะฮะ เอามากันต่อที่อดีตนางงามนะก็คือเป็นนางสาวไทยนะฮะเขาบอกบุ๋มปนัดดาชี้ต้องตัดสินตามกฎเนี่ยนะฮะแล้วก็เฌอเอมควรสละสิทธิ์ค่ะ
สำหรับพี่บุ๋มปนัดดาเองก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกับประเด็นดราม่านี้ซึ่งพี่บุ๋มเนี่ยเขาบอกว่าขอแชร์ประสบการณ์ด้วยนะคะแล้วเขาก็พูดถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นกติกาของกองประกวดนะคะว่าห้ามคนในกองประกวดนะเกี่ยวข้องกับตัวนางงามจะต้องเป็นกรรมการที่เป็นกลางให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลกฎก็คือกฎต้องเป็นกฎนะคะและพี่บุ๋มเขาก็แชร์ประสบการณ์สมัยอดีตอย่างเช่นยกตัวอย่างของพี่กบประภัสรามิสไทยแลนด์เวิลด์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเป้าหมายของพี่กบไม่ได้มาเพื่อชิงมงกุฎแต่เพราะตัวเองเป็นพี่เลี้ยงนางงามคนหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าจะเข้าไปสอนงานนางงามของตัวเองได้ยังไงก็เลยตัดสินใจลงสมัครแต่ดันได้ตำแหน่งเองอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องขำๆที่เกิดขึ้นในกองประกวดถ้าถามว่านางงามจำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงไหมพี่บุ๋มเขาก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่เคยมีเหมือนกันนะอยู่ที่ตัวนางงามมากกว่าว่าจะฝ่าฟันจะสู้หรือว่าวางแผนเรื่องการวางภาพของตัวเองยังไงตอบคำถามยังไงถ้าเกิดว่านางงามเนี่ยมีวิชาอยู่ข้างในมันก็โอเคแต่นางงามบางคนก็ต้องมีพี่เลี้ยงแนะนำเพราะว่าสมัยนี้นางงามจะไปประกวดแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องมีคนหาเสื้อผ้าให้ต้องเป็นคนแต่งหน้าทำผมให้นะคะแต่ถ้ามันเป็นกฎกติกาของเวทีนั้นที่ไม่ให้เอาพี่เลี้ยงเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็ค่อนข้างแฟร์แต่ทุกคนจะไม่เกี่ยวข้องอันนี้จริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นอกจากนี้พี่บุ๋มยังบอกอีกว่าถ้าตัวเองเป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดเวทีนี้
ถูกต้อง เออ
นางงามที่โดนดราม่าควรจะลาออกเพราะว่ามันเป็นการตัดศัตรูไปได้หนึ่งคนการประกวดไม่ได้มาหาเพื่อนดิฉันมาเอาชนะมันคือเกม
ถูกต้องค่ะมันคือเกมนะคะเพราะว่าการประกวดนางงามเราไม่ได้มาบอกว่าเอาประสบการณ์เพราะว่าทุกคนมีประสบการณ์เต็มที่แล้วทุกคนก็บอกว่ามาหาเพื่อนเพื่อนเยอะแล้วนะคะตอนนอกกองประกวดเพื่อนก็แน่นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นางงามเนี่ยพี่บอกเลย 99.99% ทุกคนมาเพื่อชัยชนะ
อืม
นางงามจะไม่เหมือนเด็กตามโมเดลลิ่งหรือว่าตามนางแบบนะคะนางงามนี่คือมาเพื่อที่จะต้องชนะ
อ
เขาถูกืฝึกมาเพื่อที่จะต้องตอบคำถามเขาถูกฝึกมาเพื่อที่ต้องอดทนเขาถูกฝึกมาเพื่อที่จะต้องให้ใช้ชีวิตยังไงที่จะต้องอยู่รอดในกองเขาถูกฝึกมาว่าเขาจะใช้ไม้ตายไม้ไหนที่จะพิชิตชุดว่ายน้ำที่จะพิชิตชุดราตรีที่จะพิชิตใจกรรมการ
ม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เด็กพวกนี้ก็ถูกฝึกมาต่างหากเขาไม่เหมือนคนทั่วไปที่ไม่ได้ถูกฝึกเพราะฉะนั้นเนี่ยนางงามในเมืองไทยส่วนใหญ่จึงต้องมีพี่เลี้ยงเพราะว่าพี่เลี้ยงจะรู้กลเม็ดเด็ดพลายและพี่เลี้ยงแต่ละค่ายเนี่ยมันก็มีการแข่งขันกันสูงด้วย
อ๋อ อืม ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ค่ายนี้อาจจะมีเทคนิคดำ
ค่ะ
มนต์ดำใช้สื่อโซเชียลด่าค่ายนี้
อืมอืม อ๋
ค่ายนี้อาจจะไม่ได้ใส่ใจแต่ก็มีวิธีการแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีพี่เลี้ยงแต่คนที่ไม่มีพี่เลี้ยงอะถามว่าสามารถทำได้ไหม
อ อ๋อ ค่ะ
ก็ทำได้แต่ว่ามันก็จะต้องเหนื่อยกว่าเดิม2เท่า
ต้องดูแลตัวเองหมดเลย
เพราะว่าคุณจะต้องเตรียมตั้งแต่รองเท้า hairpiece แม้กระทั่งกางเกงใน
โอ้โห
แม้กระทั่งผ้าอนามัย
อืม
เพราะพี่เลี้ยงเขาเตรียมให้หมด
โหเขาเตรียมให้อย่างนี้เลยเหรอแม่
พี่เลี้ยงเตรียมให้หมดเลยแม้กระทั่ง big eye คอนแทคเลนส์ขนตาปลอมเบอร์ไหนพี่เลี้ยงจะรู้หมด
อ๋อ อ๋อ
หน้าอก
ค่ะ
ใช้ไซส์ไหนยกทรงไซส์ไหนกางเกงในใช้ได้ไซส์ไหน
อ๋อ ค่ะ อืม
ใส่สีไหนไม่ควรใส่สีไหนพี่เลี้ยงจะรู้หมด
อ๋อ
ลิปสติกทาสีไหนสีไหนไม่ควรทาสีไหนควรทา
ค่ะ
ตาควรแต่งวันไหนสีแบบไหน smoky eye ไหมหรือคิ้วพี่เลี้ยงจะรู้หมด
โหรายละเอียดมันยิบย่อยมากเลยนะแม่
มันยิบย่อยแล้วทั้งหลายทั้งปวงใครเป็นคนจ่ายเงินพี่เลี้ยงจ่ายหมด
อ๋อ
พี่เลี้ยงเป็นคนจ่ายเงินหมดเพราะฉะนั้นในการเป็นพี่เลี้ยงหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่เลี้ยงได้ตังค์เยอะส่วนแบ่งเยอะไม่ได้เยอะนะฮะพี่เลี้ยงจริงๆที่เป็นพี่เลี้ยงที่พี่เต๋ารู้จักมาเนี่ยส่วนใหญ่ทำเพราะใจรัก
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะทำเพราะชอบส่วนใหญ่ทำเพราะอยากประกวดเองแต่ลงไม่ได้ก็เลยต้องมีตัวแทนไปประกวด
อืม ค่ะ <laughs> อ๋อ
นี่คือพี่เลี้ยงนางงาม
ค่ะค่ะ
ตื่นก่อนนอนทีหลัง
อืมเสียสละมาก
ตื่นก่อนนอนทีหลังนะคะสมมุติว่าต้องประกวดประมาณ6
ค่ะ
โมงเช้าตี 3พี่เลี้ยงยังไม่ได้นอนเลยเตรียม
อืม
ของแก้นู่นแก้นี่
อืม
สารพัดสารเพ
ค่ะ
ประกวดเสร็จตอนเที่ยงคืนตี 1ตี 2พี่เลี้ยงก็ยังไม่ได้นอนพ่อก็ต้องเตรียมของเก็บของ
อืม
ดูรายละเอียดต่างๆว่าเก็บของมาครบหรือเปล่า
ค่ะแม่
นู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็ตำแหน่งก็มีไม่กี่ตำแหน่งนะเงินรางวัลก็ไม่ได้มีเยอะนะฮะการประกวดนางงามในบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะพี่เลี้ยงน่าสงสารที่สุดเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มากันต่อเลยพี่ปุ้ยนะผู้จัดการ Miss Universe Thailand 2020 นะฮะจับโป๊ะพี่เลี้ยงนางงามแฝงตัวนะถึงขั้นคุกเข่าขอโทษค่ะ
ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องราวอย่างที่พี่ปุ้ยก่อนหน้านี้ออกมาแถลงให้ฟังนะคะว่าเพิ่งจะไปเริ่มระแคะระคายตอนที่ไปทำกิจกรรมที่หัวหินเริ่มมีคนมาบอกว่า
มันมีคลิปออกมาด้วย
ทีมงานคนเอามีคลิปด้วยเหรอ
มีคลิปออกมาด้วย
เป็นคลิปประมาณไหนคะ
ในโลกโซเชียลเขาเริ่มปล่อยคลิปแล้ว
อุ้ยจริงเหรอ
แบบว่า take care แต่เฉพาะคนนี้คนเดียวมันเป็นคลิปออกมาเลย
คือมันดูชัดเจนมากขนาดนั้นเลย
มันดูชัดเจนใช่เพราะนางงาม30คนเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกัน
ค่ะอ่า
นางงาม 30คนเนี่ยวันนั้นพี่เต๋าก็อยู่ในเหตุการณ์
ค่ะ
นางงาม30คนเนี่ยถ้าเราเป็นพี่เลี้ยงกองเนี่ยเราต้องดูแลทั้ง30คน
ต้องเท่าเทียม
เราจะไปดูแลคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษไม่ได้
อืม
30คน ถ้าเกิดเราเป็นคนยุติธรรมจริงๆคนตัวเด่นๆน่ะมันแทบไม่ต้องไปดูแลมันหรอกเพราะมันเด่นด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
ค่ะ
เราต้องไปช่วยไอ้ตัวที่มัน drop ตัวรองๆตัวที่เขาเข้ารอบมาแต่เขาคงไม่ได้มีความหวังเราต้องไปช่วยให้เขาดันให้เกิดกระแสขึ้นมา
ค่ะแม่
นั่นมันต้องทำอย่างนั้น
อ๋อ
ถ้าเราไป ช่วยแต่ตัวเด่นๆสรุปแล้วก็การประกวดก็มีแค่5ตัวที่ประกวด
อืมอืม
และอีก25คนไม่มีความหมายเหรอ
และอันนี้หนูถามแม่นิดนึงไอ้รอบที่เขาเนี่ยมีการนัดให้ผู้เข้าประกวดเขาใส่ชุดไทยเป็นทีมสีลูกกวาดแล้วเชอเอม
ก็มีการด่ากันในโซเชียลเขาบอกว่าให้ใส่สีพาสเทล
แล้วเฌอเอมเขามาสีแดง
เฌอเอมก็ใส่สีแดงไปเลยแดงเลือดนก
อ๋อ หลายคนก็เลยมองว่าเขาบอกว่าเป็นสีลูกกวาดเขาก็เลยเข้าใจว่าลูกกวาดเนี่ยมันก็มีสีแดงหรือเปล่า
ไม่ใช่พาสเทลเขาจะลูกกวาดพาสเทล
อ๋อเหรออ๋อ
นะฮะแล้วก็นี่แหละค่ะมันก็เป็นเรื่องราวที่ก็จับโป๊ะไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะจนมันโป๊ะที่หัวหินเนี่ยแหละค่ะเพราะว่ามันมีคลิปออกมาว่า
อืม
take care เด็กคนนี้เป็นพิเศษ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม่ว่าเขาจะเป็นใครใน30คนนั้นคุณต้องดูแลเสมอภาคกันเท่ากัน
ค่ะ
เพราะทุกคนที่30คนพี่ก็ต้องกล้าพูดเลยว่าเขามีพี่เลี้ยงทุกคนแต่อยู่ที่ว่าพี่เลี้ยงเขาจะเปิดตัวไม่เปิดตัวกันเรื่องของเขาแต่เมื่อเราทำงานในกองประกวดแล้วถามว่าพี่เลี้ยง
อืมอืม อ๋อ
คนทำงานในกองประกวดส่งนางงามมีไหมกับทุกเวทีในประเทศไทยกล้าพูดตรงนี้เลยว่า 100% มีแน่นอน
อืม
แต่ หน้าที่เราคือดูแลทั้ง30คนต้องดูแลทั้ง30คน
ค่ะ
อย่าไปเอาใจใส่คนใดคนหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดเรารู้ว่าเนี่ยลูกสาวเราอยู่ในกองด้วยเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องไปดูแลลูกสาวให้ลูกสาวผจญชะตากรรมด้วยตัวเองแล้วเราก็ไปดูแลแต่คนอื่นแทนอันนั้นคนจะไม่จับโป๊ะ
อืมอืมอืมค่ะ
นั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นอีกข่าวหน้าหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะฮะในเรื่องของการแถลงข่าวของพี่ปุ้ยนะฮะแล้วก็พี่ณด้วยเช่นเดียวกันสำหรับ TPN นะกับการประกวด Miss Universe Thailand 2020 คุณผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีคำคมง่ายๆฝากให้คุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกัน
อะไรแม่
ตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไปนะฮะไม่สวยไม่ตายไม่อายลาตินนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะกาแฟคอดี้บูสเตอร์เมกาเนเจอร์นะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ โปรสุดคุ้มเลยค่ะ ซื้อ 2 แถม 1 ในราคาเพียงแค่ 990 บาท แล้ววันนี้แถมเพิ่มให้ฟรีๆอีก 1 กล่องนะคะ ถ้าวันนี้คุณแจ้งมาว่ามาจากรายการของเรา สรุปคุณจะได้กาแฟไปเลย 4 กล่องในราคาพิเศษ 990 บาทเท่านั้นจะส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจโทรค่ะ 0955060281 ย้ำอีกรอบนะคะ 0955060281 ค่ะ
ช่วงหน้ายังอยู่กับนางงามนะฮะแต่ก็มีนางงามหลายท่านเป็นข่าวด้วยเช่นเดียวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นมาริยานะฮะก็เปิดตัวแล้วว่ามีแฟนนะฮะจะเป็นใครติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ